ค่ะก็ หลังจากฉลอง คริสต์มาส <laughs> แล้วก็ไปบ้านคุณย่าค่ะ กลับมาก็อากาศก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ฝนฟ้ามันตกด้วยค่ะ กลับมาบ้านก็ ทำงานฝีมือค่ะ <laughs> เย็บพงเย็บผ้า เพราะว่า อากาศด้านนอกปิดค่ะ อากาศ ฝนตกแล้วก็คุณแรมโบ้อยู่บ้าน คุณแรมโบ้จะ ไปทำงานวันที่ 3 มกราค่ะ <laughs> พอโบกับสกูตเตอร์เดินไปตรงนู้น นี่ ดูสิ ตามพ่อไปแล้ว เจ้าขี้เหร่หลับอุดปุดอยู่ แมวป่า <laughs> เนี่ย นี่คือรอยหมูป่าดุดดุนนะคะ เป็นแปลงเลยค่ะ บ้านอยู่ตรงนี้ ฝนตกนะคะนี่อากาศไม่ดีเลยค่ะ ดูเสือลายพาดกรนู่นนางเสือดาว นางเสือลาย <laughs> เขามีความสุขมาก บรรยากาศ หน้าหนาวผิดกับหน้าร้อนนะคะฤดูร้อนจะสวยงามมากค่ะ ฤดูหนาวก็จะ ดูเหมือนต้นไม้ที่ตายแล้วค่ะป่า หลับสนิท ตามมาลูกตามพ่อไปเร็ว ดูค่ะ เหมือนวอลต์ดิสนีย์อ่ะ เหมือนหนังวอลต์ดิสนีย์เขาจะเปิดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี่แหละ สัตว์ รู้ความ <laughs> สัตว์รู้ภาษาคน คุณแรมโบ้พาสกูตเตอร์มาเดินออกกำลังกาย ก่อนที่จะไปเข้าโรงยิมค่ะ ก็มาถือโอกาสมาสูดอากาศบริสุทธิ์นอกบ้านกันเพราะว่าในบ้าน ช่วงนี้ก็ก่อแต่ไฟเนาะ อากาศจะไม่บริสุทธิ์เหมือนด้านนอกนะคะมีความรู้สึกเหมือนกับ อึดอัด ย่ารอแม่ รอเหรอลูก อะ เอ้าเรียกละ นี่ไงถุงมือวันนั้นน่ะ บอกว่าถุงมือหาย <laughs> Darling det min handske Vänta Ja det ฉันเจอแล้วถุงมือฉันน่ะ <laughs> เหรอ
Vante.
Ja
Vallis.
Ja.
Jaha. Så. Varför?
Tack så mycket <laughs> ถุงมือ
Länge här.
อ๋อ
Det hjälper dem.
อืม Tack så mycket älskling.
Varsågod.
กลับบ้านแล้วลูกก็แฮม ใช่อ่ะ ซ่อนอยู่ไหนลูก ป่ะก็แฮม กลับบ้าน เดินกลับกันแล้วค่ะ คุณเลมโบ้
Var den andra hemma?
เดี๋ยว <laughs> คุณเลมโบ้ถามว่าอีกอันหนึ่งอยู่บ้านเหรอถุงมือ <laughs> เปียกค่ะ ชายาไปนู่นแล้ว เดินอยู่ตาม ก้อนหินนู้ ชายาคอมเมน พ่อบอกว่าเดี๋ยวเขาก็มา ส่องวิถีชีวิตชายา น่ารักอะ เข้ามาเดี๋ยว <laughs> มาแล้ว พ่อบอกให้ส่องไปที่ด้านหลังสิ น่ารักค่ะ เลี้ยงแล้วรักค่ะ <laughs> เลมโบ้รอลูกสาวน้อย <laughs> ป้าปาผู้แว่นตาเข้ามาห่วย เร็วๆลูก หน่วยนาด โอ้ยน่ารักค่ะ หวาแอมสกลิง
Jag har varit i Thailand.
<laughs> ให้ไปดู
Titta Thailand skuter.
บอกจะไปไทยแลนด์เหรอสกูตเตอร์ คุณเลโบเซล บอกจะขุดไปให้ถึงไทยแลนด์เหรอสกูตเตอร์
Kom. Vad gör du? Vad äter du? Hej.
กินรากไม้ <laughs> ดูดกินน้ำหวานรากไม้
Gräs. Kom. Vad? Los.
<laughs> เนี่ยสกูตเตอร์เคี้ยวรากไม้กับใบไม้เล่น
Där och där.
คุณลิมโบบอกโอ้โห หมูป่าดุดดินดุดทาง ใช้ยาลันลาใหญ่
Det är två bäckar. Vad luktar du på sten?
<laughs> น่ารักค่ะ ชายาก็จะหันมองเรื่อย เมื่อไหร่แม่จะมา Vad säger du, älskling?
Jag frågade om det var bra.
<laughs> คุณแลมโบ้ถามว่าคุณโอเคไหม Jag mår bra, tack.
Ja, bra.
ฉันโอเค ฉันสบายดี ก็จะห่วงใยไง Vad tittar du på?
Vad är det?
ถามว่าดูอะไร แกบอกว่าแกดูไม้ จากป่าทึบๆในฤดูร้อนนะคะ ในช่วงฤดูหนาวก็จะใบโกรนเหมือนกับป่าร้างค่ะ มีรถมา อากาศด้านนอกบริสุทธิ์มากค่ะ พอเข้าไปในบ้านแล้วก็ มันต้องพึ่ง element นะคะ มีความรู้สึกว่าเหมือนกับเราอยู่ในเตาอบอะ <laughs> เพราะว่าอากาศในบ้านมันไม่ได้ถ่ายเทเหมือนนอกบ้านนะคะ รู้สึกร่างกายอ่อนเพลียค่ะ พอออกมาสูดอากาศด้านนอกก็แข็งแรงขึ้น พอลูกขึ้นบ้านกันแล้ว ไฟกระพริบ ไฟแสงสีประดับติดแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ เพิ่งจะบ่ายโมงกว่าๆนะคะ บ่ายโมงครึ่งค่ะ วันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2563 จ้ะ แต่ว่าอากาศมันมืด ไฟที่ตั้งไว้อัตโนมัติ เขาก็ติดขึ้นพรึบพรับเลยค่ะ ไชญ่ายังรออยู่ตรงนี้ ยังไม่เข้าบ้าน ปะเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันลูก ไปดูปลาสิปลาจะขึ้นให้ดูไหม โหมองเห็นปลาแล้วค่ะ ยังไม่ได้ให้อาหารเลย เขาคงรอหน้าดูเลยนะเนี่ย ไม่ได้เอาขากล้องลงมาด้วยค่ะ เอาเลยลูก ขึ้นมาเลย ขึ้นมาจ้า ยังไม่กินเหยื่อค่ะ ขึ้นมาเล่น รับอากาศ รับออกซิเจน ขึ้นมาเยอะเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ออกมากินเหยื่อ ยังไม่ขึ้นมากินเหยื่อ ว้าวว้าวว้าว รับอากาศกัน สูดออกซิเจนยังไม่กินเหยื่อไชญ่าตามมาแล้ว ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว ขึ้นมาเยอะเลย กินเหยื่อแล้วจ้าโน่น หวบหับหวบหับ ถ้าเริ่มตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพลุบพลับพลุบพลับหมดจ้ะ ว้าว โอ้ เอาละ ขึ้นมาให้แม่แม่ชมละ ก่อนที่จะหนาว น้ำจะเป็นน้ำแข็งขึ้นมา กินเหยื่อให้เห็นแล้วค่ะ ว้าว โอเค มีความสุขละไม่กวนละขุยตุนนะคะ หรือว่าที่นี่เขาเรียกมูลวอต ที่ได้มาจาก คอมมูนนะคะ ที่รัฐบาลเขามีจำหน่าย เป็นดินรีไซเคิลค่ะ เราไป เอามาไว้ ก่อนที่จะถึงฤดูหนาวนี้เนาะ ตอนนั้นนะคะ ตอนนี้หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะ เนี่ยคิดดูนะคะว่าเราปลูก ผักจะไม่งามได้ไง <laughs> หญ้าวัชพืชขึ้นเต็มเลยค่ะ ไชญ่ามาอีกแล้ว ตามแม่ไปทุกคนทุกแห่ง ไชญ่ามีความสุข อยู่ข้างห้องสปา อบซาวน่า นี่ก็คือขุยตุ่นนะคะ หรือว่ามูนวอต ที่เขามายึดพื้นที่สวน <laughs> อาศัยในฤดูหนาวนะคะ ถ้า คนที่ติดตามผักกาดหอมมาเมื่อช่วงปีที่แล้ว ก็จะเก็บภาพให้ดูก่อนที่จะขุดแปลงสวนนะคะ หลายๆท่านก็บอกว่ามันจะได้กินเลยตุ่นเอาไปกินหมดมั้งคะค่ะพอถึงฤดูร้อนเขาก็ไม่กวนนะคะ ค่ะ นี่ ตอนนี้เขาก็เข้าไปอยู่ในแปลงไอ้สตรอเบอรี่เขาก็พรวนดินขึ้นมาค่ะ เดี๋ยว พอ ใกล้ถึงฤดูปลูกผักเราก็จะมา เอาขุยตุ่นที่เขา เป็นขุยขึ้นมาเนี่ยค่ะ เอามาปลูกผักค่ะ ผสมกับดิน รีไซเคิลนะคะ ผักก็สวยงามเลยค่ะ ไอ้เจ้านี้เขาไม่ได้กินผักนะคะ เขากินไส้เดือนค่ะ กินไส้เดือนกินหนอนค่ะ ค่ะ พืชผักผลไม้แปลงสตรอเบอรี่ค่ะ ก็สลบสลายค่ะ เดี๋ยวไปฟื้นเอาไปปีหน้าค่ะ ในบางอย่างที่มีอายุสั้นมันก็ตายไปค่ะ เป็น บางอย่างเขาก็ขึ้นมาใหม่ นี่พุ่มวินแบร์ของเราที่เก็บลูกแดงๆค่ะ สดๆนะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อย่าตกใจค่ะ ถึงเวลาเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ ค่ะ นี่คือแปลงสตรอเบอรี่นะคะ ค่ะ ใบเก่าเถาเก่าเขาก็ตายไปค่ะ เดี๋ยวถึงฤดูเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ต่างกับฤดูร้อนนะคะ พุ่มนี้ที่ในฤดูร้อนก็ สวยงามค่ะ เป็นพุ่มเหมือนใบมะยมนะคะ พอฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็โอ้โหสีเหลืองสดสวยทีเดียวค่ะ พอเริ่ม แตกยอดแทงหน่อตรงนี้จะเป็น ผักกูดขึ้นเยอะเลยค่ะ ปีที่แล้วผักกาดหอมก็เก็บคลิปให้ดูคือตอนแรกก็ไม่รู้เนาะ <laughs> คิดว่าจะขุดจะทิ้งไหมค่ะ พอถึงฤดูเขาขึ้นมาพรึบเลยค่ะ นี่ฝนตกแล้วจ้า เจ้าไชญ่ารอแล้วค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมขอเข้าบ้านก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามดูวิถีชีวิตของคนหลังเขาอย่างพวกเราค่ะ ติดตามดูแมวน้อยน่ารัก <laughs> วันนี้ให้นางเป็นนางเอกค่ะ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า จะเข้าบ้านเหรอลูกไป เฮ้ ขอบคุณแม่ๆที่ติดตามดูวิถีชีวิตของหนูนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปบ้านแล้วจ้า เข้าบ้านแล้วค่ะแม่ๆขอบคุณมากนะคะ